Hi my lovely student มัธยม 3 สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยการบ้านที่ครูสั่งคาบที่แล้วกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนแล้วก็แก้ไขด้วยปากกาสีแดงนะคะ ถ้าของคนไหนผิดนะ เป็นเรื่องการตัดสินใจ making decision ใช้คำว่า must หรือ can't ดีนะ can't แปลว่าไม่สามารถใช่ไหม must ก็แปลว่าต้อง ต้อง โอเค มาดูข้อ 1 Where is Katie? Katie อยู่ไหน She's be at work. She is very busy this week. ใช้คำไหนดีคะ ใช้ must. She must be at work. She is very busy this week. คือสัปดาห์นี้งานเยอะมาก เขาต้องอยู่ที่ทำงานแหละ อันนี้คือเรามั่นใจว่าเขาต้องอยู่ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า must ต่อไปข้อ 2 Is the city in the picture Los Angeles? ในรูปเนี้ยใช่ Los Angeles ไหม สถานที่เนาะ Well, it can't be Los Angeles. มันไม่น่าใช่ ไม่สามารถเป็น Los Angeles ได้หรอก I think it must be London. ฉันคิดว่ามันจะเป็นเมืองลอนดอนมากกว่า because I can see a red double decker bus in the distance. เพราะว่าเห็นจุดพวกนี้เนาะ ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่ Los Angeles ต้องเป็นลอนดอน ต่อไปข้อที่ 3 No one's answering the door. ไม่มีใครแบบเปิดประตูหรือตอบรับเลย They must be out. พวกเขาอาจจะไม่อยู่บ้านก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครเปิดประตูหรือว่ามีเสียงตอบรับเลย ข้อ B ก็บอกว่า They can't be. I can see a light on the living room. On in the living room. อ๋อไม่น่าเป็นไปได้ ไม่สามารถเป็นไปได้หรอก เขาต้องอยู่บ้านแหละ เพราะว่าอะไร เห็นไฟอยู่ในห้องนั่งเล่นอยู่ ไฟเปิดอยู่อ่ะ ข้อ 4 Look at the big pizza John's eating. He be really hungry. ดูในรูปสิ big pizza ที่จอห์นกินอยู่นะเขาจะต้องหิวมากแน่ๆเลย really hungry เพราะฉะนั้นใช้คำว่า must เขาจะต้องหิวมากๆแน่เลยถึงกินถาดใหญ่ขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ he be we only ate lunch 2 hours ago. He can't อุ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่สามารถเป็นไปได้หรอก เราเพิ่งกินข้าวเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง ต่อไป ข้อ 7 ข้อน่ะเหมือนกับนักเรียนทุกข้อเนาะ มี 5 ข้อเหมือนกัน At the water park สวนสาธารณะที่เป็นน้ำ You must หรือ you mustn't obey the safety rule. Obey แปลว่าทำตามคำสั่งของกฎรักษาความปลอดภัย Must หรือ mustn't?
Must นะคะ ต้องอยู่ในกฎระเบียบต้องรักษาต้องแบบทำตามกฎที่เขาวางไว้นะ เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 You mustn't or you don't have to wear swimming goggle ก็คือไอ้แว่นตาดำน้ำเนาะต้องใส่หรือไม่ต้องใส่คะ Don't have to ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เป็นสระน้ำแบบนี้เนาะ ต่อไปข้อที่ 3 You mustn't or you don't have to run by the pools. Run by the pool ไม่วิ่งนะคะ mustn't เดี๋ยวจะลื่นนะคะ ต่อไปข้อ 4 You don't have to or you have to listen to the lifeguard. Lifeguard คือคนที่แบบดูแลช่วยเหลือผู้ช่วยชีวิต คนดูแลสวนสาธารณะ lifeguard ต้อง have to นะ ต้องฟัง ต้องเชื่อฟังนะ ถ้าเขาบอกว่าจุดนี้เล่นไม่ได้ เราก็ไม่ควรเล่นเนาะ ต่อไปข้อที่ 5 You don't have to or you mustn't be a young child to enjoy yourself. You don't have to be a young child to enjoy yourself. เธอต้องไม่ทำแบบเด็กๆ เพื่อที่แบบตัวเองจะสนุกสนานด้วยตัวเองได้คนเดียวนะ อย่าทำตัวเป็นเด็กนะ ต้องมีเหตุผลเนาะ โอเค ไปต่อจ้า ข้อที่ 8 ถูกกันไหมคะครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะทำการบ้านนะคะ ที่ครูสั่งเนาะทำสัก 50%นี่ครูดีใจน้ำตาไหลเลยแหละลูกเอ๋ย คนที่ตั้งใจเรียนก็เป็นข้อดีเนาะ ก็เป็นแบบมันก็ดีกับตัวเองเนาะ คนที่แบบอ่านหนังสือไม่ออกก็ยังไงก็พยายามเขียนตามก็ได้นะคะ เราฟังที่ครูพูดบางทีมันก็เข้าหูบ้าง บางทีมันก็อาจจะจดจำได้บ้างเนาะ Write sentence using the word ให้เขียนประโยค โดยใช้คำที่ให้มานะ เขียนเป็นประโยคมี 1 2 3 4 5 6อันนี้มี 5 ข้อ เดี๋ยวแต่เราจะเขียนเลยค่ะอันนี้ตัวอย่างประโยคที่ครูเขียนนะ ของนักเรียนจะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะลูก อาจจะไม่เหมือนของครูบางข้อ บางข้ออาจจะเหมือน เพราะว่ามันใช้วลีที่อยู่ในข้างบนเดียวกันนะเช่นข้อหนึ่งของครูบอกว่า You have to be a good swimmer to go body surfing. ครูใช้คำว่า have to ต้องเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งต้องดีนะ ที่จะเล่น body surf ได้ body surfing ได้ ข้อ 2 You mustn't drop litter in the street. เธอต้องไม่ทิ้งขยะลงในถนนนะ ตามถนน litter ในที่นี้แปลว่าขยะเนาะ Don't drop อย่าทิ้ง นักเรียนก็จะต้องบางข้อก็ต้องเหมือนครูแหละเนาะ ข้อ 3 You don't have to be old to enjoy gardening.
ไม่จำเป็นจะต้องแก่ก็ได้ เราก็สามารถมีความสุขกับการทำสวนได้ ปลูกต้นไม้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับสวนได้ ไม่จำเป็นมันไม่ใช่มีอายุเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ข้อที่ 4 you mustn't walk alone in the city เราไม่ควรเดินคนเดียวตามเมืองใหญ่เนาะ เดี๋ยวอาจจะหลงทางหรืออาจจะมีเกิดอันตรายได้เนาะ ข้อที่ 5 you must be quiet in the countryside คือมันจะต้องเงียบสงบเนาะในชนบท countryside คือชนบทนั่นเอง มันจะต้องเงียบสงบแน่ๆเลยตามชนบท นำในเมืองก็จะมีเสียงรถเสียงราเสียงผู้คนเยอะแยะมากมายเนาะ โอเค นักเรียนเขียนลงในหนังสือนักเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 จับคู่ match the sign to the meaning จับคู่รูปภาพ สัญลักษณ์ต่อไปนี้กับความหมาย ข้อที่ 1 ตัว P สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรนะคะ เห็นบ่อยเนาะ หมายถึง B you can park here P แปลว่า park จอดได้นะคะ ถ้าเป็นสีแดงแล้วมีประกากบาทนี้แสดงว่าห้ามจอดนะ จอดไม่ได้เด้อ ต่อไปข้อสัญลักษณ์นี้คือมีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารแฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย แสดงว่าแล้วก็มีกากบาทอยู่ในวงสีแดง แสดงว่านี่ห้ามทำใช่ไหม ความหมายคือข้อ D you can't eat or drink here เธอไม่สามารถกินหรือดื่มได้นะที่นี่นะ ห้ามกินห้ามดื่มเด้อ ถ้ามีป้ายแบบนี้นะต่อไปสัญลักษณ์มีรูปกล้องถ่ายรูปแล้วก็มีกากบาทสีแดง หมายถึงข้อ A you can't take photograph ไม่สามารถถ่ายรูปได้ ข้อ C นะ you can dive here dive แปลว่าดำน้ำอ๋อเพราะว่ามีรูปไอ้หน้ากากดำน้ำเนาะนี่เป็นคนเนาะ สามารถดำน้ำได้ที่นี่ถ้ามีป้ายแบบนี้ ต่อไปข้อที่ 10 โอ้ย in the big city ในเมืองใหญ่ ข้อ 1 you should ต้องทำอะไรบ้าง ในเมืองใหญ่ในสังคมที่วุ่นวายข้อ 1 you should or you can cross busy street carefully เธอต้องข้ามถนนเหมือนข่าวเนาะข่าวคุณหมอเนาะ น่าสงสารมาก ข้ามถนนระวังระวังนะคะลูก should หรือ can ดีคะ should ควรจะข้ามถนนที่แบบถนนที่รถเยอะๆอ่ะ ควรระมัดระวังมากๆ ข้อ 2 you must or you might keep your bag close to your body ต้องเก็บกระเป๋าไว้กับตัวนะ โจรล้วงกระเป๋าเยอะ โจรวิ่งราวทรัพย์ก็เยอะ เพราะฉะนั้น you must ข้อ 3 you shouldn't or you don't have to walk around alone at night เดินกลางคืนเนี่ย เดินคนเดียวอันตรายเนาะในเมืองใหญ่ โจรเยอะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า shouldn't ไม่ควรเดินคนเดียวกลางคืน ข้อ 4 you can or you have to have to แปลว่าต้อง can แปลว่าสามารถ ใช้คำไหนดีจ้า You get around easily by public transport. You can get around. Get around คือไปไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย จะไปห้าง จะไปตลาด จะไปซื้อของ จะไปปั๊มมันก็ง่าย เขาบอกว่าอะไร by public transport มีขนส่งสาธารณะ รอไม่กี่นาทีรถก็มาแล้วค่ะ ข้อ 5 You must or you might get stuck in the traffic jam ก็คือรถติดมาก เธอจะต้องติดอยู่กับ might get stuck in the traffic jam อันนี้ความน่าจะเป็นเนาะ อาจจะมีรถติดเยอะ เราไม่ใช้คำว่า must เนาะ ต้องรถติดตลอดเวลามันก็ไม่ใช่เนาะ บางเวลามันก็คงไม่ติดตลอดแหละ ต่อไปไปข้อ 11 จ้า Underline the correct item ให้ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้อง ข้อ 1 I mustn't หรือ I don't have to forget to pay my electric bill. I mustn't, must not ฉันต้องไม่ลืมนะที่จะจ่ายค่าไฟนะ ไม่งั้นโดนตัดไฟเด้อ ข้อ 2 I think it might หรือ it must snow tomorrow. ฉันคิดว่าฝนอาจจะตก นี้เราไม่มั่นใจเนาะ เรา50 50 must เนี่ยมันเกือบมันร้อยเกือบ100%ความมั่นใจมันเยอะถ้าหนูใช้คำว่า must แต่ถ้าใช้ might คือความมั่นใจมันอาจจะตกก็ได้ไม่ตกก็ได้เหมือนพยากรณ์อากาศบอก 50% 60%มันก็ไม่แน่นอนเนาะโอเค ใช้คำว่า might ข้อ 3 I'm really tired. Well, you shouldn't have stayed up so late. ใช้คำว่า shouldn't have stayed up so late. เราไม่ควรนอนตื่นสายเกินไปเนาะเฮ้ย shouldn't have stayed up so late ไม่ควรนอนดึก เพราะว่าเรารู้สึกเพลียเหนื่อยมาก ข้อ 4 May หรือ can you turn down the television, please? I can't concentrate. Concentrate แปลว่าสมาธิใช่ไหมฉันไม่สามารถมีสมาธิได้คือฉันไม่มีสมาธิอ่ะ Can you อ๋อการขออนุญาตหรือว่า may you เอาแบบไหนดี Can you turn down เธอสามารถลดเสียงทีวีหน่อยได้ไหมฉันไม่มีสมาธิ ข้อ 5 Must หรือ should have left my mobile at home. It's not in my bag. เธอ I must have left my mobile phone at home. ฉันน่ะต้องลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านแน่ๆเลย มันไม่มีในกระเป๋าอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่บ้านแหละ ความมั่นใจก็คือมันมั่นใจมันว่าต้องอยู่บ้านก็ใช้คำว่า must ต่อไปข้อที่ 6 Excuse me, sir. May หรือ could you tell me what the time is, please?
โทษนะคะ คุณจะสามารถบอกเวลาฉันหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว Could you tell me เป็นการขอแบบสุภาพเนาะ Could you tell me what the time is? นี่ได้ ต่อไปข้อ 7 A dog fell into the river yesterday. หมาตกลงไปในแม่น้ำเมื่อวาน Luckily โชคดีที่ rescuers ทีมกู้ภัย were able to หรือ could save it อันนี้บอกความสามารถในอดีตเนาะ able to ใช้ were able to save it ก็สามารถรักษาชีวิตช่วยชีวิตไว้ได้ทัน ต่อไปข้อ 8 My grandmother could or should speak five languages fluently. คุณย่าหรือคุณยายเราเนี่ยสามารถพูดได้ 5 ภาษาได้อย่างคล่องแคล่วเลย fluently ก็คืออย่างคล่อง เพราะฉะนั้น five languages ใช้ could สามารถเป็นความสามารถ ต่อไปข้อ 9 To log into an email account, you may or you have to enter a password. การจะเข้าใช้อีเมลเราบัญชีอีเมลของเราเนี่ย เราจะต้องใส่ password รหัสผ่าน have to ก็คือต้องใส่นะ ถ้า may นี่อาจจะไม่ใช่เนาะ เป็นความไม่แน่นอน อาจจะใส่หรือไม่ใส่นี่ไม่ได้เนาะ ต้องใช้คำว่า have to ที่แปลว่าต้องใส่ <coughs> ต่อไป ข้อที่ 10 I don't have to หรือ I couldn't be at work tomorrow. I have got that day off. Day off คือวันหยุด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงาน ไม่ต้องคือ don't have to ไม่ต้องนะคะ ข้อ 11 I might หรือ I must go to the beach later. I'll see what I feel like. I might go ฉันอาจจะไปชายหาดก็ได้ ไปภายหลัง ข้อ 12 It shouldn't หรือ it can't have been Alex who left the door open. He never forgets to lock it. ต้องไม่ใช่ Alex ที่ลืมออกไปแล้วลืมปิดประตูเปิดประตูทิ้งไว้แน่นอน เพราะว่าเขาไม่เคยที่จะลืมล็อกมันนะ Can't have มันไม่สามารถเป็น Alex ได้ ต้องเป็นคนอื่น เพราะ Alex ไม่เคยลืม ข้อ 13 They can or they could help you clean the house. They are free all afternoon. ตอนบ่ายเขาว่างหมดเลย เพราะฉะนั้นเขาสามารถช่วยพวกเธอทำความสะอาดบ้านได้นะ They can help you ช่วยในปัจจุบันเนาะ ในปัจจุบัน ข้อ 14 Can't หรือ might ดีจ้ะ Watch the program on TV if I'm back home on time. ก็ว่าเราสามารถดูโปรแกรมนี้ทางทีวีได้ ถ้าเรากลับมาจาก ถ้าเรากลับบ้านตรงเวลาหรือทันเวลา ทันพอดีแล้วก็สามารถดูได้ I can watch, I might watch อาจจะดูได้ถ้ามากลับมาทัน มันไม่สามารถใช้ can ได้เนาะ ต่อไปอีกข้อหนึ่งใช่ไหม หมดแล้วเนาะสำหรับวันนี้น่าจะแค่นี้นะ หรือว่ามีอีกข้อหนึ่งคาบที่แล้วครูสั่งอะไรไปอีก โอ้ครูสั่งหน้า 101 ไปอีก หน้า 101 ข้อ 14 ค่ะลูก ไปอีกนิดนึงนะจ๊ะ หน้า 101 ข้อ 14 101 อยู่ตรงไหน ข้อ 14 อยู่ตรงนี้ ในหนังสือแบบฝึกหัดลูกเปิดไปอีกหน้าสองหน้า หน้า 101 ข้อ 14 had better กับ would rather had better แปลว่า เขียนให้ตรงนี้นะคะ ควรจะ โอ้ย ควรจะ แต่ would rather would rather แปลว่าอยากจะ ซึ่งสองคำนี้ลูกมันจะตามด้วย verb infinitive without to ตามด้วย verb ที่ไม่ผันและต้องไม่มี to ด้วยนะ ไม่มี to แล้วตามด้วย verb ไม่ผัน คือ verb pure ๆเป็น bare infinitive เลยห้ามผัน ห้ามเติม s es ห้ามผันเป็น verb 2 verb 3อย่างนี้ไม่ได้นะ be ก็เป็น be ผันเป็น is am are was were ไม่ได้ <coughs> อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งนะ ดูตามความหมายเลยนะคะ เพราะว่าทุกข้อเป็น verb ไม่ผันอยู่แล้วอ่ะนักเรียนสังเกตนะ go ไม่ผัน tell ไม่ผัน slow down call spend live be live go go เห็นไหม ทุกข้อ verb ไม่ผัน เพราะฉะนั้นเราจะใช้ had better กับ would rather สองคำนี้ แล้วก็ต้องดูความหมายว่าแปลว่าควรจะหรืออยากจะดีต้องอ่านประโยคทั้งประโยคมาฝึกอ่านดูคาบที่แล้วครูยังไม่ได้สอนเรื่องนี้เนาะแต่ครูสั่งการบ้านไป ครูก็เลยต้องมาเฉลยในคาบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันอาจจะมีในหนังสืออีก แต่ในหนังสือค่อยเรียนต่อในคาบหน้าละกันเนาะ เพราะว่าเล่มนี้หนังสือแบบฝึกหัดมันเยอะมาก ต่อไปไปข้อที่ 14 นักเรียนก็ฝึกทำเยอะๆ จะได้เก่งๆกันนะ สู้ๆนะคะ มาดูข้อหนึ่ง You had better go now if you want to get to the supermarket before it closes. เธอควรจะไปตอนนี้เลยนะ ถ้าเธออยากจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนที่มันจะปิดต้องไปตอนนี้เลยนะไม่ใช่อยากจะเนาะ หนูใช้คำว่า would rather ไม่ได้นะ ข้อ 2 I would rather not tell him about the party. I want it to be a surprise. ฉันไม่อยากจะบอก would not tell คือไม่อยากจะบอกเขาในงานเลี้ยง เกี่ยวกับงานเลี้ยงนี้ เพราะว่าฉันอยากจะเซอร์ไพรส์เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์นั่นเอง ข้อ 3 You Had better slow down. You are over the speed limit. เธอควรจะลดความเร็วลงหน่อยนะ เธอแบบ you are over the speed limit คือเธอแบบมันเกินอัตราความเร็วที่กำหนดแล้วนะ ข้อ 4 We had better call Mom and tell her we are going to be late. เธอควรจะโทรหาแม่นะ แล้วก็บอกว่าเราอาจจะกลับช้านะ อาจจะไปสายนะอย่างนี้ ข้อ 5 You would rather not spend his holiday abroad. He doesn't like traveling long distances. เจมเนี่ยไม่อยากจะใช้วันหยุดไปต่างประเทศ เพราะว่าไม่อยากไปเดินทางแบบใช้เวลาเดินทางนานหรือยาวนานอย่างเงี้ยใช้เวลานานเงี้ยเขาไม่อยากไปเขาไม่อยากใช้เวลาแบบไปต่างประเทศ ข้อ 6 Sarah would rather live in the countryside than in the city. Would rather อยากจะอาศัยอยู่ในชนบทมากกว่าในเมือง Countryside คือชนบท city ก็คือในเมืองเนาะ Would rather อยากจะมากกว่า อยากจะอยู่ในชนบทมากกว่า ข้อ 7 Alex had better be careful. If his teacher catches him chewing gum in class again, he will be in trouble. คือ Alex เนี่ยจะควรจะระมัดระวังนะ เพราะว่าครูเขาเนี่ยถ้าจับได้ว่าเคี้ยวหมากฝรั่งในห้องอีกครั้งหนึ่ง เขาจะต้องมีปัญหาแน่ ๆ เลย ต่อไปข้อที่ 8 You leave early if you don't want to miss your flight. You had better เธอควรจะออกเช้าๆ ออกก่อนเวลาเพื่อที่จะไม่พลาดรถหรือตกเครื่องบินนั่นเอง ข้อ 9 It's getting late. We had better go to bed now. It's getting late อ๋อครูอ่านผิด It's getting late มันจะสายแล้วนะ เราควรจะเข้านอนแล้ว มันดึกแล้วนั่นเอง late ที่แปลว่าดึกละ เออ มันดึกแล้วนะ เราควรเข้านอนได้ละ ข้อ 10 Patrick doesn't like spending his holiday on the beach. He goes sightseeing. บอกว่าใช้คำว่า would rather Patrick ไม่ชอบใช้เวลาวันหยุดกับในที่ชายหาด ก็คือไม่ชอบไปเที่ยวชายหาดในวันหยุดนั่นเอง เขาอยากจะไป sightseeing ก็คือไปเที่ยวดูธรรมชาติ มากกว่าธรรมชาติแบบเที่ยวชมเมืองอะไรเงี้ย sightseeing แบบนั้นมากกว่า โอเค เฉลยการบ้านหมดทุกข้อแล้วนะคะถ้าเจอกันสัปดาห์หน้าที่โรงเรียนหรือที่ไหนก็ตามก็จะเรียนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบบทที่ 8 เนาะต้องจบทันก่อนสอบปลายภาคอยู่แล้วล่ะค่ะ ขอให้นักเรียนเขียนให้ครบทุกข้อนะคะ ข้อไหนผิดก็แก้ด้วยปากกาแดงเด้อ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ โอเค see you, bye bye, have a nice day.